สวัสดีครับ ท่านกัลยาณมิตรสายมูทุกท่าน วันนี้ผมในนพสุขสันต์นะครับ ผู้ที่หลงไหลในพระเครื่อง พระบูชา แล้วก็องค์พระสมเด็จ นะฮะ แล้วก็นิยมสะสมพระเครื่องพระบูชามาเป็นเวลานานแล้ว ก็ขอนำเสนอ EP ที่ 1 ที่เราจะให้ทุกท่านติดตามใน เพจ Facebook กลุ่ม สมบัติสยามพระบ้านเรานะครับ เดี๋ยวจะลองให้ท่าน ติดตามห้อง ทำงานของเราก่อนว่า กลุ่มของเราสะสม พระเครื่องประเภทไหนไปบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมจะพูด หลังกล้องต่อไปนะฮะ นะครับ เดี๋ยว ยื่นกล้องมาให้ดูนะครับ ในมุมแรกของเรานะครับ ทุกท่าน น่าจะมองเห็น พระในแบบที่ หลายๆคนเอามาเปิดเผยว่าเป็นพระ ที่อยู่ในหีบนะครับ เป็นพระสายวังนะพวกนี้เรา ค้นเจอในหีบนะฮะ บ้านท่านผู้สูงศักดิ์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ ให้กับผม และ สมาชิกในกลุ่มนำมาเปิดเผย นะ กลุ่มของเรามีชื่อว่า สมบัติสยามพระบ้านเรานะครับ เราจะค่อยๆเลื่อนให้ท่านชมนะฮะ ซึ่งเป็นงาน ที่สร้างโดยช่าง วังหลวง นะครับ มีมากมายหลายชิ้นนะผมชื่นชอบชิ้นนี้บ้างนะครับ เป็นพระ ที่มีลักษณะคล้ายหินหยกสีเขียวนะ ซึ่งสามารถ ถอดออกจากฐานได้นะครับ ถอดได้เลื่อนได้ นะ เป็นงาน ฝีมือวิจิตรงดงามนะ มีด้วยกัน2องค์ณจุดนี้นะครับ นะอีกจุดหนึ่งก็เป็น อีกองค์หนึ่งก็เป็นองค์สีดำๆนะหินสีดำ แล้วก็มีประดับมุก ที่สังคติด้วยนะครับ นะองค์นี้จะเป็นลักษณะ เหมือน พระเงินนะครับ พระเงินอันนี้ ฐานเงินแล้วก็ องค์พระ จะมีสีทองซึ่งเราจะ นำไปตรวจในเครื่องเช็คค่าโลหะต่อไป นะฮะวันนี้เรามาแนะนำ เปิดตัวกลุ่มให้ทุกท่านได้ เห็น สมบัติในหีบของเรา นะครับ ห้องทำงานของผมตอนนี้มี สมบัติล้ำค่า นำมาโชว์มากมายนะฮะ นะครับ แล้วเราก็จะมีเครื่องตรวจทางกายภาพ นะตอนนี้ผม มีกล้อง ขยายกำลังสูง ตอนนี้เรากำลังดูพระ หยกสีแดงนะฮะซึ่งลักษณะทางกายภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะขยายได้ให้ดูในลำดับต่อไปนะครับ เห็นไหมฮะ ของประดับที่อยู่ ในส่วน นะฮะ ห้องสตูดิโอของเรานะครับ มีมากมาย นะครับ นะ นี่ครับเป็นของ ในวังที่ วิจิตรงดงามนะครับ นี่นะเป็น หลวงปู่ โลกเทพอุดรนะ แล้วก็มี สมเด็จโตนะตรงกลางเป็น บาทนะครับที่ประดับด้วย เพชรพลอยในสมัยนั้นนะ ทุกอย่างนี้เราค้นพบในหีบทั้งหมดเลยนะครับ โดยวันนี้เราเปิดตัว EP ที่ 1 เป็นการแนะนำ ห้อง ที่จะแนะนำพระ ให้ทุกท่านได้ทราบ โดยผมนายนพ กลุ่มสมบัติสยามพระบ้านเรานะครับ ต้อง ขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใน EP ที่ 1 นะครับ EP ต่อไปเราจะ แนะนำพระ เครื่องแบบไหนพระบูชาแบบไหน ให้ทุกท่านมาติดตามในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ